สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะถ่าย เช็คเครื่องนะครับ Amazfit T-Rex สอง ก่อนส่งกลับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าส่งเครื่องมาการก็คือหน้าจอไม่มีภาพนะครับ หน้าจอไม่มีภาพ ตอนแรกก็คิดว่ามันเปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยทำการเช็คอะไรเรียบร้อย เช็คไปเช็คมามันเปิดติดนะครับ แต่ว่าจอลูกค้ามันเสีย พอจอเสียปุ๊บภาพมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนจอตัวใหม่นะครับ พอเปลี่ยนจอตัวใหม่เสร็จปุ๊บ อ่านี่พวกสต็อกจอนะครับ สต็อกจอของ พวก Amazfit นะครับ พวก จี ที เอส พวก T-Rex นะครับ T-Rex สอง พวกเนี้ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหน้าจอตัวใหม่ให้ลูกค้า พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ หน้าจอก็ใช้งานได้เลยนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าโดนน้ำมานะครับ เครื่องลูกค้าน้ำเข้า น้ำเข้ามันก็เลยเสียนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะเช็คเครื่องส่งให้ลูกค้านะครับ อ่ะ ลองทดสอบการชาร์จก่อน เครื่องมันชาร์จเข้านะครับ แต่แค่หน้าจอมันเสีย มันก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าชาร์จเข้าไหม หรือว่าเปิดติดไหมนะครับ เนี่ยนี่ชาร์จเข้า ผมลองชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายรอบแล้วนะครับ อืม ชาร์จเข้าใช้ได้นะ ปุ่มนะครับ ปุ่ม ปุ่มดาว ปุ่มดาวก็ได้ครับ นี่ปุ่มดาว นี่ปุ่มอัพนะครับ กดได้ แล้วก็ปุ่ม back กับ select นะครับ เนี่ย back กับ select ก็ได้นะครับ จอ นี่หน้าจอ เพิ่มแสงลดแสงนะครับ แม่เพิ่มแสงลดแสงได้ อ่ะ สัมผัส ลงขึ้น นะ ลงขึ้น อันนี้ขึ้นลง อันนี้ขวาซ้ายนะครับ อันนี้ซ้ายขวา ใช้งานได้นะครับ อ่ะ อันนี้เช็คการเต้นของหัวใจนะครับ ใจเต้นทำงานนะครับ เซ็นเซอร์ นี่เขียวๆตรงนี้นะครับ ทำงานนะ เขียวๆเนี่ยครับ เซ็นเซอร์กำลังทำงานอยู่ วัดอัตราการเต้นของหัวใจเรียลไทม์ โอเค ใช้ได้นะครับ แล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้า ใครที่จะซ่อมมือถือหรือว่าจะซ่อมนาฬิกาติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ช่างธันวา ซ่อมมือถือเท่านั้นนะครับ ติดต่อมาได้เลย โอเค ขอบคุณมากครับ